เราจะเน้นเฉพาะเรื่องของบาปเท่านั้น บาปกรรมบาปกรรมไม่มีคนพูดว่าบุญกรรมบุญกรรม เวลาประสบพบเจอสิ่งเลวร้าย ก็จะมักจะพูดว่าบาปกรรมบาปกรรม แต่หารู้ไหมว่าบุญก็เป็นกรรมเพราะเป็นการกระทำ บุญก็เป็นกรรมบาปก็เป็นกรรม นั่นเชื่อว่าเราทำบุญก็ได้บุญทำบาปก็ได้บาป สาเหตุที่เราไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ มีเหตุปัจจัยหลายอย่าง ที่สำคัญก็คือ ตัวสัมมาทิฏฐิไม่เกิด เมื่อสัมมาทิฏฐิไม่เกิดเนี่ย ความเชื่อเรื่องบุญบาปจึงไม่เกิด แต่นี้มีคนมาช่วยสอนธรรม ทำให้คนตื่นธรรม และใครแตะไม่ได้ด้วย ทัวร์ลงทันที แต่ก็ดีนะ ที่นี่ก็มีแฟนคลับเยอะ FC เยอะ เป็นล้าน แต่ท่านพูดได้แต่ว่าไม่มี FC ไม่ได้สร้างคอนเทนต์ ไม่ได้มี TikTok ให้เด็กฉักไก่อยู่หน้าภูผา คนติดตามเยอะ เอาดู เอาเด็กมันเตะไก่อยู่ เอาข้างหลังเป็น เอาที่พักสงฆ์ภูผาที่ญาติการาม เอา เคยมาแล้ว อาตมาก็ไม่ได้ทำนี่นะ ยกย่องซะอีกว่าคนตื่นธรรม ช่างคิด ช่างสอน ง่ายๆ ตรงๆ คนจะได้ไม่โง่ เพราะเราสอนเชื่อเนี่ยต้องไม่เชื่องมงาย นะ ท่านบอกว่าเชื่อแบบครึ่งวันนั่นแหละ งมหอยครึ่งวัน แต่งมงายเดี๋ยววันละว่าเดี๋ยวครึ่งวัน งมงาย เวลา ไปสอนลูกศิษย์เนี่ยอาจารย์ก็มา อยากมาดู วันนี้ท่านก็ติดสอน สอนอยู่มจรนครศรีธรรมราชด้วยกัน ระดับป.โท ป.เอก ลูกศิษย์ก็ถามกัน ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับคนเหล่านี้ที่ออกมาเผยแผ่ธรรมบอกไม่คิด ถ้าคิดไม่ตรงกับเขาก็เป็นศัตรู ถ้าคิด ตรงกับเขาก็เป็นพวกเขา เราอย่าคิดดีกว่า ไปเจอกับคนสิ้นคิดอีกเอาทีนี้ พระสิ้นคิด ไม่ แต่สอนดีเหมือนกัน เลยจะมาสรุปให้ฟังอย่างนี้ว่าถ้าตื่นธรรมน่ะมันแค่ประถม ถ้ารู้ธรรมมันแค่อุดม นะแค่มัธยม แต่ถ้าเห็นธรรมเนี่ยคืออุดมศึกษา ตื่นในเบื้องต้นเลย นั้นคนสอนธรรมให้ตื่นธรรมเนี่ยถูกแล้ว จะได้คนรู้ธรรม พอรู้ธรรมเลื่อนระดับหน่อยก็เป็น ระดับ มัธยม พอคนเห็นธรรมคราวนี้แหละ มันระดับอุดมศึกษาแล้ว มันเทียบยังไงอย่างนี้ แต่มาเทียบเองนะถูกไม่ถูกไม่รู้นะ ทัวร์ไม่ลงแน่เพราะไม่มีเฟซมีไลน์ ตื่นนะดีแล้วทำให้เรารู้ตัว